เดี๋ยวนะ จะพาขึ้นไปดูวิวนะคะ สวยมาก นู่นจ้า เห็นว่านี่น้ำจะไหลมาจากทางนู้นนะคะ ตรงนี้คือน้ำตกไอ้เขียว แล้วก็ไม่มีใครเลยนะมากับแฟนสองคน <laughs> เงียบมาก เห็นไหม เดี๋ยวฉันก็จะลงว่ายน้ำที่นี่เย็นมาก สุดอะ <laughs> อ่ะใครอยู่มาถึงตอนนี้นะคะ มีความรู้มาให้เกี่ยวกับความรักนะคะ เราจะต้องไม่สูญเปล่านะ มาเที่ยวต้องได้ความรู้ด้วยนะคะ สิ่งที่แฟนนะคะเขาจะอยากเห็น ในตัวเรา ทุกวันนะคะ หลายคนอาจจะมองข้ามนะ แต่สำหรับครูเกรซว่ามันเป็น เหมือนกับ เป็นบารมีทางใจ เป็นอิทธิพลทางใจที่เราต้องสร้างนะคะ เพราะมันทำให้คุณสองคนเลิกกันยาก นึกออกปะเพราะว่า คนนี้เขามีเสน่ห์ คนนี้เขามีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าพอนึกถึงแล้วแบบ เลิกไม่ลงอ่ะนึกออกปะเดี๋ยวครูให้สัก3ข้อนะคะ ขอหาที่นั่งแป๊บหนึ่ง อ่ะข้อแรกนะ ยิ้มค่ะ วันนี้แฟนหันมาเห็นเรา แล้วเราบึ้งแบบบึ้งใส่ตลอดเลย <laughs> ประมาณว่า เธอก็คิดเอาเองสิว่าฉันเป็นอะไร เธอคิดเอาเองสิว่าฉันรู้สึกอะไร เธอคิดเอาเองสิว่าฉันกำลังแบบเจออะไรอยู่อะไรเงี้ย เขาไม่มีทางรู้หรอกค่ะ ถ้าตราบใดที่เราไม่อธิบายหรือเราไม่แสดงความรู้สึกอะไรออกไปเลย ไม่บอกอะไรเลยเนี่ยครูจะบอกให้ว่ายากมากนะคะ ความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างเงียบ หรือให้เดาเองส่วนใหญ่ไปไม่รอดนึกออกปะ ความเงียบในความสัมพันธ์นะมันไม่ค่อยช่วยนะคะ บางคนคิดว่า เงียบดีกว่า เงียบดีที่สุด เงียบคือคำตอบ แต่มันส่วนใหญ่มันจะพัง เพราะว่า คู่รักโดยส่วนใหญ่พอเราเงียบนะคะ หรือว่าเราไม่สื่อสารเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะคิดลบนะคะ ยากมากที่จะแบบ อ๋อเขาเงียบเหรอเขารักเรา เขาเงียบแสดงว่าเขารู้สึกดีกับเราเป็นไปไม่ได้ถูกไหมพอเงียบปุ๊บเนี่ยต้องมีอะไรแน่เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นมันจะไปเนกาทีฟซะมากกว่าข้อที่2ค่ะ แฟนเนี่ยเขาอยากเห็นคุณเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเอง ข้อนี้จะหนีไม่พ้นนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะมองว่าแต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วเมื่อไหร่จบฉันจะไม่ทำอะไรอีกแล้วนะคะ <laughs> ฉันรู้สึกว่าไม่เอาแล้วฉันได้แล้ว ไม่ได้นะทุกคนยิ่งคุณ เข้ามาอยู่เป็นคู่ครองกันเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะหนีไม่พ้นเรื่องของการพัฒนาตัวเองเลย เราต้องห้ามเป็นคนที่ย่ำอยู่กับที่ ถ้าเกิดวันนี้คุณเลือกที่จะย่ำอยู่กับที่นะ ส่วนใหญ่ความสัมพันธ์จะดิ่ง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า เวลาคนคนหนึ่งตัดสินใจมาอยู่กับเราเนี่ยคุณจำไว้นะเขาแบกความฝันมาด้วยเขาแบกความหวังมาด้วยเขาแบกเป้าหมายชีวิตเยอะแยะไปหมดมาเพื่อที่จะร่วมสร้างกับคุณถูกไหมคะถ้าวันนี้เราเป็นคนที่แบบย่ำอยู่กับที่ตลอดเลยเนี่ยคุณจะบอกว่า เขาก็จะรู้สึกยังไงเอ่ย หมดหวังหมดศรัทธานะคะแล้วก็ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์แล้วทีนี้ก็จะเริ่มเห็นข้อเสียคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นจงเป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดนะคะหาความรู้ให้กับตัวเองเยอะๆนะอย่าเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วนะคะโลกทุกวันนี้มันมีอะไรให้คุณต้องเรียนรู้อีกเยอะมากนะคะอย่าเป็นคนล้าสมัยเป็นโทรศัพท์ที่ห้ามตกรุ่นเนาะข้อที่3ค่ะแฟนเขาจะอยากเห็นคุณเป็นคนที่บุคลิกดีสวยหล่ออยู่ตลอดนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ครูเกรซเคยบอกพวกเราว่าแฟนหันมาหาเราเมื่อไหร่เขาจะต้อง เห็นคุณเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกแบบเอ้ยเป็นคนสุขภาพดีจังเลยอะ่ะเป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบเห็นแล้วสดชื่นอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ดูแลตัวเองนะคะทั้งภายนอกและภายในคุณจะต้องเป็นคนที่ fresh ตลอดเป็นคนทัศนคติดีเป็นคนที่ดูแลบุคลิกให้ตัวเองดีแต่งตัวดีๆนะคะลิปสติกวันนี้อยู่ที่ไหนไปเอามาทา <laughs> อย่าเป็นคนที่แบบไม่เป็นไรฉันอยู่แบบ ทั้งวันไม่ต้องแต่งตัวก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ไปไหนหรอกไม่ได้เลยนะอย่าเป็นแบบนั้นไม่งั้นเนี่ยเราพอเราตั้ง mindset แบบนั้นเนี่ยเราจะเป็นคนที่ไม่สนใจตัวเองนะคะกลายเป็นแบบดูยิ่งดูแย่ลงไปเรื่อยๆนะคะพัฒนาตรงนี้เยอะๆเพราะว่าพอคุณเริ่มเปลี่ยนตรงนี้นะคะเปลี่ยนเรื่องการแต่งตัวเปลี่ยนการสไตล์การแต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้มันดีขึ้นเนี่ยคุณรับรองว่าแฟนอ่ะเขาจะเปลี่ยนพฤติกรรมกับคุณนะคะมารู้สึกสนใจคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าหันมาที่คุณเมื่อไหร่แล้วมันอยากอวดนะคะอ่ะ3ข้อนี้นะคะอย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่แฟนเนี่ยอยากจะเห็นในตัวคุณทุกคนเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องที่ครูเกรซพูดทั้งหมดนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวขอไปลงเล่นน้ำก่อนนะทุกคนฟินมากไปแล้วบ๊ายบาย